มันเป็นไปได้ไหมที่ขับเร็วแล้วก็ทำให้แบบเบียร์ไวน์อะไรหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่ที่เรือมันมีคราบไวน์คราบแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
คลื่นกระทบแล้วทำให้โมตก
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการที่แบบไวน์หกพวกเนี้ยบางทีไวน์กินไม่หมดหรือว่ายกย้าย เรืออะไรพวกเนี้ยไอ้ตัวนั้นหกมันมันผมว่าไม่ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกอะครับ
ไม่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าขับเร็วเกินไป
ไม่ฮะการที่แบบไวน์หกพวกเนี้ยบางทีไวน์กินไม่หมดหรือว่ายกย้าย เรืออะไรพวกเนี้ยไอ้ตัวนั้นหกมันมันผมว่าไม่ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกการที่แบบไวน์หกพวกเนี้ยบางทีไวน์กินไม่หมดหรือว่ายกย้าย เรืออะไรพวกเนี้ยไอ้ตัวนั้นหกมันมันผมว่าไม่ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกอะครับที่ไวน์กินไม่หมดหรือว่ายกย้าย
ไม่ไม่
เรืออะไรพวกเนี้ยไอ้ตัวนั้นหกมันมันผมว่าไม่ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกไวน์กินไม่หมดหรือว่ายกย้าย เรืออะไรพวกเนี้ยไอ้ไวน์กินไม่หมดหรือว่ายกย้าย เรืออะไรพวกเนี้ยไอ้ไวน์กินไม่หมดหรือว่ายกย้าย เรืออะไรพวกเนี้ยไอ้ตัวนั้นหกมันมันผมว่าไม่ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกอะครับ
ไม่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าขับเร็วเกินไป
ไม่ฮะ